ภูเขาหินปะการังหรือเขาหน่ออยู่ในพื้นที่บ้านซับป่าคายตำบลซับพุทราอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ภูเขาหินมีลักษณะคล้ายปะการังสวยแปลกตา สภาพพื้นที่ป่าโดยรอบเป็นป่าไม้เบญจพรรณมีพันไม้หายากเช่นต้นจันผา หนุมานนั่งแท่น และกล้วยไม้ป่าในอดีตมักมีผู้ลักลอบเข้ามาขโมยต้นไม้ป่าทางอบต.ซับพุทราจึงเข้มงวดกวดขันเฝ้าระวังปัญหาการขโมยไม้ป่าจึงหมดไป ตลอดเส้นทางท่องเที่ยวมีสะพานและบันไดให้นักท่องเที่ยวเดินชมอย่างสะดวกสบาย เมื่อถึงยอดเขาจะมีจุดชมวิวสองจุด ใกล้กันมีหน้าผาเป็นทางลงถ้าหากนักท่องเที่ยวไม่ต้องการเดินกลับทางเก่าสามารถปีนหน้าผาลงไปที่เชิงเขาได้เช่นกันซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่ชอบความท้าทาย เขาอีกลูกหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้กันจะมีถ้ำเล็กใหญ่ตลอดทางแต่เขาลูกนี้ยังไม่มีสะพานให้เดินชม นักท่องเที่ยวต้องปีนป่ายไปตามหินที่คล้ายปะการัง บนยอดเขาจะมีหินเทินกันลักษณะคล้ายเครื่องบินทำให้เขาลูกนี้มีชื่อว่าเขาเครื่องบิน
อีกสองคนไม่ขึ้นอ่ะ
เมื่อก่อนมันมันเป็นป่าทึบ
ค่ะ
นะมีทั้ง สัตว์ป่ามีหลายชนิด
อะไรบ้าง
แบบว่ามี ทั้งไก่ป่าทั้งกระรอกกระแตนะ แล้วก็มีเสือมีหมี มีหมูป่ามันสมัยก่อนนะนะแต่ตอนนี้อยู่ไปอยู่มาหรือป่าเตียนหมดมันก็เหลือแต่ภูเขาแล้ว ไอ้ภูเขาเราก็มีแต่ที่
มีถ้ำ
มีถ้ำมีอะไร
ไม่ต้องหันไป
ที่ที่เหลืออยู่นะ
สัตว์พอจะมีอะไรบ้างคะตอนนี้สัตว์
ตอนนี้เหลืออยู่ไก่ป่ากับกระแต
นก
นกเท่านั้นเอง ตอนนี้เขามาเปิดเป็นที่ท่องเที่ยวเขาก็ อนุรักษ์หมดแล้วตอนนี้เขาไม่มีใครมาเอาได้แล้ว
ค่ะ
ถ้ำทั้งหมดมันมีอยู่แปดลูกด้วยกัน แต่ทีนี้แต่ละลูกมันเข้ายากนะครับเข้าไปเที่ยวยาก
อืม อืม
ถ้าถ้าคนก็ตัวคนเดียวหรือหนุ่มๆหน่อยจะเข้าได้ เข้าไปเที่ยวได้
ปากถ้ำมันจะเล็ก
ครับปากถ้ำเล็กมาก
แล้วเข้าไปข้างใน
ข้างในใหญ่ครับ ข้างในจะใหญ่
หินงอก
หินงอกมีหินงอกหินย้อยอะไรนะเพราะว่ามันจะเป็นบางครั้งก็เป็นประกายเพชร มองเห็นส่องส่องไฟเข้าไปจะเห็นแวบวับแวบวับแวบวับ
สำหรับนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะมาท่องเที่ยวในวันหยุดซึ่งต่างก็ประทับใจที่ได้มาชมภูเขาหินปะการัง
บ้างคะของที่นี่ค่ะ
ก็เจอภูเขาที่มีรูปร่างแปลกค่ะ เพราะว่ามันเป็นหินที่ ไม่เคยไม่ไม่ใช่ธรรมดา ไม่พบเจอง่าย ๆ ค่ะ
ค่ะ
ก็มีต้นไม้ที่หายากค่ะ
ค่ะ
เจอถ้ำแล้วก็มีถ้ำค่ะ
อยากจะบอกคนที่ยังไม่เคยมายังไงคะ
อ๋อก็อยากถ้ามีโอกาสก็เชิญมาเที่ยวนะคะ ที่อำเภอชนแดนของเราภูเขาหินปะการังค่ะ
ภูเขาหินปะการังจังหวัดเพชรบูรณ์เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบเที่ยวผจญภัยและความท้าทายสดับพรชนะภูลถ่ายภาพวัฒนาไข่แก้วโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลกรายงาน